เสื้อแล้วก็ขอบแดงๆเห็นไหม เสื้อเสื้อท้องถิ่นชุดผู้ไทย ไม่ได้จ้อย ไม่ได้ก็ไม่เอา ก็เลยได้ผ้าถุงได้ผ้าถุงมาอยู่สองตรง แล้วก็ชุดประจำเมืองขอนแก่น ได้ชุดประจำเมืองขอนแก่นมา สีเหลืองดอกคูณมา แล้วก็แนวแต่งองค์ทรงเครื่องนั่นล่ะ พูดละวันไหนมันแดดอดแดดดีๆแดดอุ่นๆบ้านอุ่นๆถึงสิใส่ ใส่ก็สิร้องเพลงน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน คืออยู่หม่องเดียวที่เหมือนเดิน การเว้า ปกติดีอยู่ เนี่ย คือหม่องเดียวที่เหมือนเดิน กับการเว้า ปกติดี <laughs> อย่างอื่นอย่างอื่นเป็นหยัง <laughs> อย่างอื่นบ่คือวะ กินยาถูกซอง กินยาถูกซองอยู่เนาะน้องดาว ค่ะคนผู้เก่ามันก็คือเก่าหั่นล่ะ ไปแบบด่วนๆมาด่วนๆประเทศไทยก็ได้ ไปก็บ่ได้ไปเที่ยวไปหยังดอกไปดูแลคนป่วย ดูแลคนป่วย พอหายแล้วก็กลับมาได้ หนักเติบคนป่วยคนป่วยหลาย เข้าโรงพยาบาลโอ้ย แล่นเข้าแล่นออกอยู่ จักมันผู้ใดแน่จักญาติพี่น้องจักว่าคนบ้านเดียวกัน วิ่งไปวิ่งเข้าวิ่งออกแต่อีโตนให้ มาฟังร้องเพลงเด้อคืนนี้เหรอ คืนนี้ก็ เหมือนเดิมนั่นแหละร้องไปเรื่อยๆร้องให้มันสมกับที่เราใส่ชุด อ่ะอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะ ร้องแล้วเขาจังค่อยไปแก้ปัญหาที่หลัง ตอนนี้ร้องไปก่อน ร้องไปก่อนยังค่อยไปแก้ที่หลังเพิ่นว่า เมื่อวานร้องเพลงจีน เพลงจีนเนาะอัน มันเป็นเทศกาลตรุษจีนร้องเพลงจีน สรุปแล้วพอ พอเราจะไปอัปโหลดวิดีโอลง <laughs> มันบอกว่า โดนบล็อกทั่วประเทศ <laughs> ถูกบล็อกทั่วประเทศ <laughs> ลิขลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากให้เอามา เอามาลงมาลองหลายนะ มันเกิน ถ้าทำเป็นหนึ่งนาทีได้อยู่หนึ่งนาทีได้ แต่ว่าถ้าเกินนั้นไม่ได้ <laughs> มันเกินของเพิ่นก็ต้อง ก็ต้องมานั่งลบออกโอ้ยเนาะ วอเฮอนี่ล่ะ หัวจิงชินตีวอเฮอนี่นี่ล่ะร้องร้องไปหน่อยหนึ่ง ถูกบล็อกทั่วประเทศ คุณไม่สามารถ สร้างรายได้ได้พะนะ แม้แต่ข่อยบ่ทันได้สร้างรายได้ มันก็โดนข่อยก็เลยโอ้ บ่ร้องก็บ่ร้องล่ะร้องน้อยๆ เพิ่นให้ร้องได้หนึ่งนาทีก็สิร้องหนึ่งนาทีนั่นล่ะ ร้องหนึ่งนาทีได้ ถ้าร้องเยอะกว่านั้นไม่ได้ กฎกติกาของเพิ่น อ่ะอยากฟังเพลงอีหยังมีเพลงหยังดังๆ มีเพลงอะไรดังๆขึ้นมาบุญผลา บุญผลาสัญญาฮัก ร้องว่าจั่งใดน้อนี่เนาะ เดี๋ยวลองดำน้ำเพลงนี้นะเพิ่นบอกว่าบุญ บุญผลาสัญญาฮักเพิ่นว่า เพลงนี้บ่เคยร้องจักเทื่อ ดำน้ำนะคะเพลงนี้ไม่เคยฟัง ที่เขาร้องว่าบ้าน ร้องไปแล้ว ร้องไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็โดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอ